นี่หยังยาย
ผิงไฟมันหนาว
ผิงไฟนั่งกินกาแฟพร้อมนะ
กินกาแฟผิงไฟ สนุกดีเนาะ หน้าหนาว เนี่ย
เข้าท่าเนาะ
กินกาแฟพร้อม มันหนาวเนาะ วันนี้มันหนาวแฮง ก็ไปผิง กินกาแฟไปนำ บรรยากาศยามเช้าดีดี ไปกินกาแฟ ชงกาแฟ กินกาแฟ มาเด้อ ใครจะกิน กินแล้วก็ผิงไฟ อุ่นอุ่น แซ่บ มันหนาวแฮงเลยเนาะ จักสิเฮ็ดหยัง เช้ามาก็นี่แหละ กินกาแฟแล้วก็ผิงไฟ บรรยากาศยามเช้า อากาศดีดีเอ้ย ไปเด้อ ไปเด้อ
อย่ากิน อย่ากินเหมือนที่จากตาเด้อ จ่งไว้ให้ตาเบิ่ง
แซ่บ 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 เพิ่มพลัง เอ้ย อุ่น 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 กินบ่ตา
กินแล้วเนาะ
จ้ะ วันนี้จะไปทางใดล่ะ
มันจะไปเก็บผักบุ้ง
<laughs> วันนี้จะไปเก็บผักบุ้งอีก
เออ แม่ค้าเขาสั่งอยู่
โอ้ย แม่ค้าเนี่ยสั่งวันนี้ ไปเก็บวันนี้นะ
จักสิมีบ่บุผักบุ้งก็ได้
มันแล้งแล้วมันจะมีบ่
จัก มันจะมีแต่ดอกผักบุ้งก็บ่จัก
อ้าย เย็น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  เด้อ เด้อ ใครจะกินกาแฟผิงไฟเด้อ หนาวบ่บ้านหมู่เจ้า บ้านยายหนาว หนาว หนาวคัก ผิงไฟแล้วก็อุ่น เอ้ย เอาไว้ให้ตา เดี๋ยวจะกินหมดนี่จากตาก่อน เบิ่งปลาไหลนี่ สุดหนาวนี่ พันคอ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น
หนาว
สามชั้น
หนาว หนาวจนมือสั่นเนาะ
เออ เกงกับสองชั้น ผ้าพันคอ เอ้ย หนาว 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 พอละตา ตามากินเลย สวัสดียามเช้าเด้อเพื่อนๆ สุผู้สุคน มื้อนี้หนาวหนาว อากาศดีดี ท้องฟ้าแจ่มใส เอ๊ะ จะมานั่งตด <laughs> ทำอะไร
กินกาแฟ
โอ้ คุณจะกินกาแฟแบบยายติ แม่นบ่
เออ
เออ
แม่เว้ย
กินกาแฟ มันหนาวแฮงปานนั้นติ
หนาวแล้วเนาะ
เออ
หนาวจนปากสั่น
นี่ ก่อไฟผิงแล้ว เพื่อนๆ เอ้ย ก่อไฟผิงแล้ว มันหนาวแฮง
เจ้าหนาวบ่ล่ะ
หนาวเลยเนาะ
เจ้ายังหนาว เจ้ายังนั่งกินกาแฟกับกองไฟ
แน่ ผิงไฟ ผิงไฟพุ้นนะ
ถ้ากาแฟมันเย็นเจ้าก็อุ่นๆ แบบนี้ข้างไฟ
แน่ เออ
อุ่นๆ ฮู้บ่
ฮู้อยู่
พู้นเบิ่งกองฟืนข่อยเป็นหยังเอาไว้ผิงหนาว
ไหนฟืน โอ้ ฟืน เต็มเลย ฟืนเอาไว้ก่อผิงหนาวว่าซั่นนะ
หน้าหนาวนี่เบิดแหละ
เอ้ย บ่มีเหลือ
บ่เป็นขยะแล้ว เป็นหน้าหนาวเบิด
แหม
อีกสักกึบก่อน พอมีแฮง
คือสิอุ่นเนาะ
มีแฮงไปเก็บผักบุ้ง โอ้ ลงน้ำคือหนาวแท้ยาย
เอ้ย
เก็บผักบุ้ง
มันบ่หนาวดอก ย้านแต่ปลิงแล้วมันจะกัดเอา
ปลิงบ่ย้านดอก
ถ่ายคนละรอบ สองตายาย ตายายผาม่วน วันนี้มานั่งผิงไฟ เช้ามามานั่งผิงไฟเด้อ นั่งผิงไฟกินกาแฟพร้อม เอ้ย บรรยากาศ
บรรยากาศสดชื่น
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีแล้วเนาะ
สองเฒ่านั่งผิงไฟเด้อนี่ มันแก้หนาวเนาะ มันหนาวหลาย มันหนาวหลาย
มันหนาวจนเย็นเนาะ
หนาวจนเย็นเด้ เออ ผิงไฟเด้อพี่น้อง คันบ่ผิงเช้ามามันก็หนาวเนาะ
มันเฒ่าแล้วเนาะ มันก็หนาวตั๊ว บ่แม่นเนื้อหนังวัยรุ่นเขาเนาะ
นี่ เฒ่ามาแล้ว
ลืมมาแล้วก็
เนื้อก็เหี่ยว หนังก็ยาน หูตาเสีย มันบ่คือแต่ยังน้อย พี่น้องเอ้ย
เฒ่ามาแล้ว หนังเหี่ยว เนื้อเหี่ยวหนังยาน
หูก็เสีย ตาก็เสีย
บ่คือแต่ยังน้อย
บ่คือแต่ยังน้อย
แต่ยังน้อยมันก็เนื้อหนังเต่งตึง มันก็บ่ค่อยหนาว อีกกึบหนึ่ง สองกึบแล้ว
โอ้ย ใส่เสื้อกันหนาว ยังจะหนาวอยู่บ่ตา
หนาวเนาะ
เออ ใส่เสื้อกันหนาวก็ยังจะหนาวอยู่เนาะ เอ้ย
เสื้อกันหนาวสีแดง
บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้า เพื่อนๆ เอ้ย เบิ่งเด้อนี่ เบิ่ง บรรยากาศยามเช้าดีดี ปั๊บ เจอตา พอแล้วเนาะตา
พอแล้ว
โอ้ย บัดนี้ก็กาแฟกินคนละเทื่อ